สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Scorpio Tarot แม่หมอเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว 10 ใบ พร้อมไพ่พิเศษใบที่ 11 ก็คือไพ่แม่หมอจับไพ่ได้ Strength นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าดวงภาพรวมในเดือนเมษายนต้อนรับปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์เนี่ยดวงโดยภาพรวมของชาวราศีมังกรเป็นยังไงกันบ้าง จากภาพรวมนะคะ แม่หมอมองว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย เป็นเดือนที่คุณจะพ้นเคราะห์นะคะ จะมียอดขายที่ดีนะคะ การเงินก็จะดีด้วยนะคะ โดยภาพรวมเนี่ย เงินงานดีขึ้นและก็พ้นเคราะห์แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าทำไมแม่หมอถึงเรียกว่าเป็นเดือนที่คุณพ้นเคราะห์ยอดขายดีมีโชคลาภนะคะ จากดวงเนี่ยเอาเรื่องการงานก่อนนะคะ เอาการงานเนี่ย แม่หมอเอาข่าวดีก่อนละกัน แม่หมอมองว่าการงานเนี่ยเป็นเดือนที่คุณเนี่ยถ้าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความทุกข์ใจนะคะ เดวิลขึ้นนะคะ อาจจะมีการถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของการทำงาน มีความเครียด มีความเบื่อหน่ายท้อแท้ในการทำงาน บางคนเนี่ยมีความลังเลว่าอยากจะลาออกจากงานนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป แม่หมอมองว่าเดทขึ้นมาในตำแหน่งที่ 8 นะคะที่ผ่านมาหากอะไรที่มันไม่ดีมีความทุกข์ใจอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานมีถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งปิดยอดขายไม่ได้นะคะ จากนี้ไปเนี่ยคุณพ้นเคราะห์แล้วเพราะไพ่ต่อมาเนี่ยจากเดทเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นเดือนที่คุณพ้นเคราะห์แล้วนะคะ จากนี้ไปเนี่ยการงานเนี่ยถ้าเกิดเป็นเซลล์นะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีเซนส์ ที่ดีอ่ะ คุณจะมองออกว่าลูกค้าเป็นยังไงใครเป็นยังไงจะปิดยอดขายยังไงอะไรแบบนี้นะคะ หรือการงานเนี่ยถ้าที่ผ่านมาถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งจากนี้ไป justice เข้ามาเป็นไพ่จบ คุณจะได้ความยุติธรรมเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตา ถ้าที่ผ่านมาอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมในการทำงานนะคะ ยุติธรรมในทุกๆอย่างเจ้านายจะมองคุณในแง่ดีขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไป ดีไม่ดีเนี่ยโปรโมทเนี่ย ถ้าที่ผ่านมาคุณอดทนรอคอยได้เลข6นะคะ คุณอดทนรอคอยแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนขอให้มีความสบายใจตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยแม่หมอก็มองว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะที่คุณจะขยับขยายนะคะ เลข3ตามมาจากเดทนะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดีมันจบไปแล้วล่ะในช่วงที่ผ่านมา จากนี้ไปถ้าคุณมองที่จะขยับขยายสาขาเพิ่มแตกลายทำธุรกิจเพิ่มเติมเสริมแต่งไม่ว่าจะคนที่ทำงานประจำอยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัวเพิ่มเข้าไปเป็นงานที่2บอกเลยว่าคุณสามารถทำได้ ตอนนี้คุณอาจจะลังเล ฉันจะทำงานเสริมดีไหมหรือจะเปิดธุรกิจเพิ่มเติมดีไหมหรือถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะแตกลายธุรกิจของตัวเองดีไหมแม่หมอมองบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ดีที่จะทำขยับขยายเพิ่มเติมเสริมแต่งจากที่คุณมีเอาสินค้าใหม่ๆมาขายเพิ่มธุรกิจเพิ่มร้านเข้าไปนะคะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการต่อยอดจากการทำธุรกิจเดิมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีในเดือนเมษายนแต่มันมีข้อเตือนเพราะว่าคุณได้ Devil กับ High Priestess ประกบกันคุณต้องระวังนะคะถ้าคุณมีหุ้นส่วนเนี่ยต้องระวังถูกหลอกถูกโกงเวลาแต่ยังไงก็ตามเนี่ยไพ่จบเนี่ยมันเป็นไพ่ justice การอ่านเอกสารสัญญาอะไรเนี่ยขอให้มีความรอบคอบเป็นพิเศษเดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอไม่เตือนนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณเซนส์ดีนั่นแหละคุณจะมองออกว่าใครโกงใครไม่โกงและการอ่านเอกสารสัญญาอะไรเนี่ยก่อนจะเซ็นเอกสารทุกครั้งคุณจะต้องอ่านด้วยความรอบคอบมีสิทธิ์ที่ partner หุ้นส่วนของคุณเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ซื่อกับคุณก็ได้นะคะ Devil ขึ้นต้องระวังถูกหลอกถูกโกงมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรทุกคนมันเป็นไปไม่ได้มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเอาละมาว่ากันเรื่องการเงินต่อเลยนะคะการเงินนะคะพระอาทิตย์ฉายแสงเข้ามาในเรื่องของการงานการเงินของคุณแล้วนะคะบอกแล้วว่าอะไรที่ไม่ดีคุณพ้นเคราะห์แล้วนะคะจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคนที่หมุนเงินไม่ทันนะ Two of Pentacles ที่ผ่านมาอาจจะมีเกณฑ์หมุนเงินไม่ทันมีรายจ่ายรออยู่เยอะรายได้ไม่เป็นไปดังใจจากนี้คุณจะได้เป็น10เหรียญอะจาก2เหรียญเป็น10เหรียญอะการเงินของคุณจะดีขึ้นอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งทำให้เงินดีขึ้นอาจจะค้าขายแล้วทำธุรกิจ เสริมเนี่ยแล้วมันได้เงินบางคนได้เงินดีกว่าธุรกิจหลักก็เป็นไปได้นะคะหรือการเพิ่มขยายร้านขยายสาขาทำให้การเงินของคุณเนี่ยดีขึ้น เดือนนี้เนื่องจากเซนส์ดีคุณลงไปทำอะไรที่เป็นแบบ อะไรอะใช้เซนส์ของคุณทำดูเซนส์จะช่วยนำทางโดยเฉพาะดีไม่ดีมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยไอ้เรื่องโชคลาภเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนต้องแจ้งก่อนนะคะไม่ใช่บอกว่ามีโชคลาภคุณจะไปแทงหวยถูกลอตเตอรี่ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาด้วยแต่ละคนเนี่ยมีเกณฑ์โชคลาภที่ไม่เหมือนกันบางคนโชคลาภเนี่ยมีคนมาเลี้ยงข้าวเนี่ยหรือได้ของขวัญเนี่ยถือเป็นโชคลาภละเล็กๆน้อยๆคุณก็ถือซะว่า เป็นโชคดีของคุณละกันในเดือนเมษายนบางคนไปถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยรางวัลใหญ่ๆเลยได้เงินเนี่ยแสดงว่าพื้นดวงชะตาของเขาเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภที่ค่อนข้างเยอะแต่ละคนไม่มีทางมีโชคลาภเท่ากันต้องเรียนแจ้งอย่างนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าเดือนนี้ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปเนี่ยเกณฑ์โชคลาภเนี่ยกำลังเข้ามาในดวงชะตาของชาวราศีมังกรละพ้นเคราะห์พ้นทุกข์อะไรที่ไม่ดีเนี่ยขอให้คิดซะว่ามันกำลังจะผ่านพ้นไปในทางที่ดีแล้วนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพแม่หมอต้องขอเตือนนะคะสุขภาพเนี่ยระวังอาการเกี่ยวกับ ระบบทางเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะคะมดลูกอาจจะไม่ค่อยดีระบบสืบพันธุ์ไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้เพราะมันขึ้น2ใบเลยทั้ง High Priestess ทั้ง Devil นะคะเป็นโรคทางเกี่ยวกับอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ตามเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีเลยมีเกณฑ์ที่จะอาการพวกนี้มันจะไม่ค่อยดีและจะกำเริบในเดือนเมษายนเป็นไปได้นะคะโดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยดวงงานดวงเงินเนี่ยดีสุขภาพยังมีเกณฑ์ที่ต้องระวังอยู่ ยังไงก็ตามแม่หมอขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนโชคดีค่ะ